คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเหนือเมฆสองโดยในวันนี้เป็นฉากที่มิ้นกำลังแต่งตัวเพื่อเตรียมเดินแบบเพชรในงานโดยมีหมากนั้นมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้มิ้น
ต้องเตรียมตัว
แอะมามามาค่ะ ฉากนี้ค่อยมาดูแลนางเอกค่ะ ไม่ได้ให้มาแต่งสวยสู้กับนางเอกนะคะมาก คุณผู้ชมค่ะ ในขณะที่หมาก แอะ เอาแต่สนใจกับเครื่องประดับและอุปกรณ์แต่งหน้าอยู่นั้น มิ้นก็กำลังแต่งตัวแต่งหน้าเพื่อเตรียมเดินแฟชั่น และเมื่อหมากได้เห็นความสวยของมิ้นหมากก็ถึงกับเอ่ยออกมาว่า
สวยเวอร์ สวยมาก สวย
สวยไหมมาก
มาก จบจบ
แอะหมากค่ะถ้าจะชมกันด้วยน้ำเสียงแบบนี้แล้วก็
สวยมาก
เจ๊ว่าอย่าชมมันเลยดีกว่าค่ะน้อง
ใจมาก
คุณผู้ชมค่ะถึงแม้หมากนั้น แอะจะชมมิ้นด้วยน้ำเสียงที่
สวยมาก
จริงใจเฉียบ แต่หมากก็คอยเอาใจใส่ดูแลเรื่องอาหารการกินให้มิ้นเป็นอย่างดี
กินตลอด กินทั้งวัน ห้ามก็ไม่ฟัง
เอ๊ะเอ๊ะ ด่า เอ้ย พูดสักขนาดนี้ มิ้นยังกินลงก็เก่งแล้วล่ะค่ะ